สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel พาเพื่อนๆมาพบกับต้นนีออนดอกสวยนะคะ ดอกสีม่วงตะมุ้งตะมิ้งเลยนะคะ มีผึ้งกำลังบินมาดมดอมดอกด้วยนะคะ ดอกจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะเพื่อนๆ สีเขาอะค่ะจะเป็นสีเห็นไหมคะเพื่อนๆดูนะ สีแบบสีขาวเหมือนนีออนเลยนะคะ สวยงามแบบเขาเรียกว่า ออร่าอลามออกมาเลยนะคะ เนี่ยค่ะต้นนีออนเนี่ยเป็นไม้ที่ชอบแล้งนะคะ บางคนนะคะ คือจริงๆมีนา Channel ซื้อมาต้นแรกต้นหนึ่งแล้วนะคะ แต่เพียงแต่ว่ามารดน้ำเขา ดอกเขาหายหมดเลยค่ะเพื่อนๆ เขาไม่ชอบน้ำเยอะนะคะ แล้วก็นีออนนะคะ เขาก็จะมีบางคนเขาก็จะไปทำเป็นทรงพุ่มนะคะ หรือว่าทำทรงปล่อยยาวแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะตัดแต่งเป็นทรงพุ่มนะคะ ก็จะได้อีกเหมือนกันนะคะ บางคนเขาจะเลี้ยงไว้ในที่โล่งแจ้งหรือว่าจัดสวนก็จะสวยงามนะคะ เพื่อนๆดูนะ คือความสวยงามของเขาอะค่ะ จะโดดเด่นเลยค่ะ โดยเฉพาะใบที่เป็นสีเขียวออกขาวนะคะ แล้วก็มีดอกนะคะ นีออนนะคะเป็นพืช ที่มาจากถิ่นกำเนิดที่เขาแบบแล้งนะคะ เขาไม่ชอบน้ำ คือมาจากทะเลทรายเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ชอบน้ำ ถ้าเรามารดน้ำเข้าไปบ่อยอะค่ะ ดอกเขาก็จะหายเงียบหมดเลยนะคะ มีแต่ใบนะคะ เขาเรียกว่า บ้าใบนะคะ คือต้นไม้เราโดยมากค่ะ เราต้องมาดู นิสัยเขาด้วยนะคะว่าเขาชอบใบ เอ้ย ไม่ใช่ เขาชอบน้ำ ชอบแดดมากน้อยแค่ไหน อันนี้เขาชอบแดด เต็มๆเลยนะคะ ต้องแดดเต็มๆวันด้วย เขาก็จะ เหมาะสำหรับไว้จัดสวนนะคะ แล้วก็ไม่ต้องดูแลเขามาก ดอกเขาก็จะออกมาให้สวยงามตะมุ้งตะมิ้งนะคะ เป็นสีม่วงอมแบบ ไม่ได้ม่วงจ๋านะคะ ม่วงออกชมพูนะคะ แล้วก็ออกดอกใหญ่น่ารักมากเลยนะคะเพื่อนๆเป็นไม้น่าปลูกนะคะ ต้นหนึ่งก็ราคาแค่หลักสิบเท่านั้นนะคะ อันนี้มีนา Channel ซื้อมาแค่ 80 บาทนะคะ เพื่อนๆ ต้นหนึ่งก็สูงอยู่ที่ประมาณ สัก 70 เซนติเมตรได้อ้อ ลืมบอกค่ะเพื่อนๆค่ะ เขาจะมีโรคประจำตัวมาด้วยนะคะ โรคของนีออนนะคะ คือโรคราดำค่ะเพื่อนๆ จะให้เพื่อนๆดูที่ใบนะ วันนี้มีนา Channel ตัดเขามานะคะถ้าเป็นราดำแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ใบดำๆแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เราตัดเขาทิ้งเลยนะคะ จะได้ไม่ให้เขาลุกลามไปที่ใบอื่นๆนะคะ เนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าโรคราดำนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะไล่ตัดเนี่ยค่ะ ก็ตัดกิ่ง เขาจะเป็นบางกิ่งนะคะ เราก็ตัดออกมาเห็นไหมคะ ดอกสวยงามเลยขนาดตัดออกมาแล้วนะคะ ก็ดูนะคะ เพราะว่า โรคที่เขาเป็นนี่ก็คือจะเป็นพวกโรคราดำ แล้วก็ ปุ๋ยที่ให้ก็จะมีตัวหลังตัวกลางเยอะๆหน่อยนะคะ ที่เขาจะได้ เรียกว่าพืชทะเลทรายอะค่ะ ถ้าสมมติว่าเขามีความสมบูรณ์เขาก็จะออกดอกให้เราพึบพับแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้ค่ะเลี้ยงดอกไม้ก็เริ่มรู้ขึ้นเยอะแล้วนะคะว่าดอกไม้จะให้ดอกได้ก็ต่อเมื่อดินอุดมสมบูรณ์ ดินอุดมสมบูรณ์นะคะ เราก็ใช้ปุ๋ยช่วยได้นะคะ อาจจะเป็นปุ๋ยที่เราหมักเอง หรือว่าเป็นปุ๋ยเคมีก็ได้นะคะ ปุ๋ยเคมีเนี่ยถ้าเป็นพวกเร่งดอกเนี่ยตัวกลางตัวหลังนะคะก็จะต้องมากหน่อยนะคะ NPK นะคะก็ ใบดอกผลนะคะ ซึ่งดอกก็จะอยู่ตรงกลางแล้วก็ผลเนี่ยก็คือจะช่วยเหมือนกันเร่งดอกเหมือนกันด้วยนะคะ จะสังเกตว่า ต้นนี้ค่ะเขาจะมีผึ้งชอบมาดอมดมเกสรดอกไม้นะคะ เนี่ยค่ะก็มีผึ้งมาเจ้าชู้ใส่ดอกไม้เรานะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะเราปล่อยให้เขา เป็นธรรมชาตินะคะ น่ารักดีเพราะเขาไม่ได้มาทำร้ายเรานะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำให้ต้นไม้เรา เสียหายแต่อย่างใดนะคะ วันนี้มีนา Channel ก็พาต้นนีออนสีสวยนะคะ อยากให้เพื่อนๆซื้อหามาปลูกกันนะคะ เพราะว่าราคาหลักสิบนะคะ แต่ว่าสวยงามหลักมหาศาลค่ะ แล้วแต่คนที่จะชอบนะคะ มีนา Channel ชอบมากเลยเพื่อนๆดูสิ เห็นไหมคะ โอ้โหแบบ ผ่องขึ้นมาเลย ถ้าเป็นคนก็แบบผิวผ่องขาวขึ้นมาเลยนะคะ วันนี้มีนา Channel ลากันไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องมีนา Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย